ไปลองหมี่ไก่ฉีกจาก EMILY'S กันค่ะ เซตนี้นะคะ เอได้มาจากแฟชั่นไอแลนด์นะทุกคน เซตนี้อยู่ที่ 125 บาท ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีตะเกียบ โอ้โห ตะเกียบแบบติดแกรมมากทุกคน มีเขียนว่า emily แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบซีลมาอย่างดี อันนี้คืออะไรอะไม่รู้อะเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันนะคะ แล้วก็อันนี้แบบเป็นหมี่ไก่ฉีกของเขาแบบติดแกรมมาก แล้วก็มีถุงมาให้แบบอลังการมาก ไม่เคยกินมาก่อนแล้วหนูก็จะไปกินพร้อมๆกันค่ะ น่ากินมากทุกคนกลิ่นหอมมาก ชิมในตัวนี้ก่อนได้ไหมคืออะไรอ่ะ เฮ้ย อารมณ์เหมือนแคบหมูปะถูกออกทุกคน เส้นเขามันจะมีรสชาติแบบกลมกล่อม เปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆ อร่อยดีทุกคน ไก่ก็นุ่มนะ แบบไม่ฝาดอ่ะ มีผักให้พร้อมไหมนะทุกคน เยอะอยู่นะ 125 บาทใครอยากลองก็ไปหาทานกันได้นะคะ ที่ emily ทุกสาขาเลยค่ะ